Hvad er det?
แน่ให้เบิ่ง ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งขนทั้งนั้นได้แน่
Mor, hvad er det?
ขนขาแม่ ลูกสาวถามว่าอีหยังแม่ พี่น้องเห็นว่าที่มันขึ้นมาเนี่ยที่มันออกโบสุดยอดเลย พี่น้อง สวัสดีตอนแรกพี่น้อง ขาข่อยเด้เนี่ยมันแม่น ขามียิ่งเด้เนี่ยมันขาผู้ชายเด้พี่น้องเบิ่งเนี่ย <laughs> เบิ่งแต่ละพี่น้องขนขา ข่อยสิพามาเฮ็ดหยังติ ข่อยสิพามาแวก ข่อยมีเครื่องข่อยซื้อเครื่องนี่มาพี่น้อง เขาเขียนว่า Wax Maskin เดี๋ยวข่อยสิพามาเฮ็ดพี่น้องว่ามันเฮ็ดอีหยังแหน่ นี่เราข่อยก็ได้ อันโตวอกมา37โคน3สี มาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะพี่น้องว่ามันสิวอก ได้บ่เบิ่งขนขาข่อยติล่ะ ตะกี้ข่อยโกนพี่น้องข่อยโกนแล้วมันเวลามันเกิดมันสิแข็งสินะ คุณลูกกับคุณสามีบอกแม่ขนขาบาดแขนฉันเพิ่นว่า ขนขาแท่งเพิ่นว่า <laughs> ข่อยก็เลยปล่อยให้มันยาวพี่น้องเบิ่งติล่ะเบิ่งมันยาวติล่ะ มาเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดบัดนี้ สิพามาเฮ็ดเครื่องนี่ว่าเฮ็ดจังไดเด้อพี่น้องมาเฮ็ดนำกันสองคนนี่เป็นคน เฮ็ดขาข่อยพี่น้อง
Hej hej.
เอามันจะไปใส่นี่โอ๊ย ไปแล้วอีนิกไปแล้วนี่สองคนเป็นคนแหวกขนขาให้ข่อยพี่น้องเห็นบ่นะ ผู้บ่าวสวัสดีค่ะผู้บ่าว เออ แผนกแวก แผนกแวกขนขา
Det var bedre.
Nej, nu spiller jeg ned på.
โอ้ยนาย
Nu drypper det ned på.
Tæppet. Gulvtæppet, mener jeg. Jeg kan ikke få den her.
โอ้ยเอาคำนี้หนู เอา
Det der kan bare tørre.
Er du klar?
Ja. โอ้ อุ้ยเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยวิเซอร์วิเซอร์เดนเดโฮ
Jo.
วิเซอร์ เอ็กเทโพ อิว พี่น้องมาเจอละมาเจอละพี่น้องโอ้ยขนข่อย
Det kan jeg ikke se.
นายนายนี่ฉะนั้น
Jeg kigger på det der. Kig på mors penge.
เออ เอออุ้ยเห็นมันยังอีกท้อฝ่า พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้มาเบิ่งข่อยสิพาเฮ็ดบัดนี้ เอาก็เอาอันนี้เนาะมาหั่นละ ลองมึงลองมึงเดี๋ยวนะ มันคือแห้งไวแท้ ลองมึงเนาะ เออเออเออ เออพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้อยเฮ็ดประมาณส่ำนี้ละพอส่ำนี้ก่อน มันสิออกร้อนๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นแป๊บนึง เห็นไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึง พร้อมนะคะ พร้อม โอ้แกะบ่ออก พร้อม พี่น้องพร้อม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง พี่น้องเห็นบ่ ป๊าดขนขาข่อย ผู้ใดเห็นขนขาข่อยออกมาบ่เนี่ย ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องรูดขึ้นจั่งซี้เลยนะ เราต้องรูดเยอะกว่านี้พี่น้อง โอ้ แค่รูดส่ำนี้ก็ติดแล้ว เดี๋ยวรูดให้เบิ่งตรงนี้ แน่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันแห้งเร็วๆแหมพี่น้องมันติล่ะ เดี๋ยวพัดบัดนี้ พัดให้มันเย็นเร็วๆนะ โอ้ดีตัวละพี่น้อง เวิร์กเวิร์กเวิร์กอยู่ เฮ็ดให้มันร้อนไว้ มันจะได้บ่ละลายนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ข้อยทาหนาโพดพี่น้อง มันต้องบางๆ แห้งแล้ว แห้งแล้วเนี่ย พร้อมนะคะ เออหน้าแข้งเอาบ่ออก พร้อมนะคะ เออเออเออหน้าแข้งเจ็บ เฮ้ into เออ โอ้เจ็บพี่น้อง ป๊าดผู้นั้นแนมเห็นโคนขาข่อยบ่เนี่ย ปูด ทะทีทงทะทีทัง แดงจึงครึงเลย เออโอ้ย โอ้ย <laughs> อยากสิฮ้องไห้อยากงามหลายจั่งซี้เนาะ อยากงามหลาย โอ้ย มาฟังนี่เด้อบัดนี้ จวดจวด เออเออเออ แค่โดนขนข่อยก็เจ็บแล้วพี่น้อง มึงเด้อมึงเด้อ โอ้ย เออ อุ๊ฟ โอ้ย เดี๋ยวมันแห้งไปนึงพี่น้อง เอาเม็ดที่ยังเหลืออยู่ พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง มันต้องเวลาถอนต้องถอนย้อนแสงย้อนสอนจั่งซี้แหม มาเด้อมาเด้อ เออเออโอ้ย โอ้ตาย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 โอ้ พี่น้องพร้อมเด้อ พร้อมเด้อ โอ้ย หนึ่งสองสามโอ้ยเดี๋ยวข่อยเสียวหนึ่งสองสามโอ้ยเดี๋ยวบ่ขึ้น มันหักมันหักเดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ย อีหล่า เจ็บเจ็บ ตกหน้าแข้งนี่โคตรเจ็บเลย พร้อม พี่น้องพร้อม เจ็บพี่น้อง ว้าว อู้ แดงจึงคืงเลย อู้ โอ้ยเลือดตา เลือดตาออก อือฮะ มันเจ็บเลยนี่ พี่น้องห้องปันง่วยฉิวออกลูก โอ้ย อู้ยหนักแข้งข่อยว่าข่อยโกนเอาจิกดีกว่าบ่เนี่ยมันเจ็บพี่น้องโอ้ยแต่ว่ามันหลอนกว่าโกนพี่น้องโกนมันออกมามันสิแข็งสิแหม ถ้าเกิดแวกเนี่ยมันสิบ่แข็งสินะ เอาปิดไว้ก่อน พวกข่อยมีอีหยังใหม่ๆ ถ้าเกิดแวกนี่มันสิขึ้นแบบนิ่มๆโอ้ย น้ำตาไหลน้ำตาไหล <laughs> พี่น้องข่อยไปต่อบ่ได้ข่อยเจ็บ เดี๋ยวเด้อข่อยเอาของเก่าออกก่อน มันแบบมันเหนียวไวมากเลยอ่ะ ผู้แห่ โอ้ย หายใจบ่ทั่วท้อง มาฟังนี่บัดนี้ หายใจบ่ทั่วท้องพี่น้อง เดี๋ยวเปิดหม้อไว้ก่อน มันต้องเฮ็ดทีละน้อยพี่น้องเฮ็ดยาวบ่ได้มันแห้งไวแหม นี่ เห็นบ่มันแห้งเร็วนะ เอาส่ำนี้ก่อนทีละน้อย แต่ทีละน้อยนี่ก็หายใจบ่ทั่วท้องแล้ว เดี๋ยวมันแห้งก่อน แห้งแล้วพี่น้องเนี่ยเห็นนะ แห้งแล้วแป๊บเดียว โอ้ย มันแห้งบ่แห้ง มันหัก เดี๋ยวมันแห้งก่อน มันหักพี่น้อง อ๋อ มันหัก เออ คือใส่หนาโพดติข้างใน แต่ออกเด้ แต่ออกทุกอันเลย ที่มันหักนี่ก็ออก เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งตอนนั้น ตอนแล้วแล้วพี่น้อง เนาะพี่น้องเกลี้ยงอยู่เด้ แน่นอนนี่ อันนี้ข่อย เดี๋ยวข่อยไปเช็ดอันคราบๆ มันออก แน่ อันนี้ขนที่ว่าเฮ็ดข้างหนึ่งบ่ทันเฮ็ดน่ะพี่น้อง อันนี้เกลี้ยงอยู่ เกลี้ยงอยู่ เกลี้ยงอยู่ เจ็บแทบตายพี่น้อง โอ้ย โอเค ไปละเด้อ ส่ำนี้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเด้อค่ะเด้อ